สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ ขอโทษที่ห่างหายกันไปสักพักด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปติดเกมฮะ <laughs> วันนี้เราจะมาฟังเพลงของศิลปินที่ ยอดวิวนี่คือถล่มทลายตลอดในช่องเรานะคะ นั่นก็คือ 1MILL ค่ะ ปล่อยเพลง featuring กับ VEMLYIE ออกมานะคะ ชื่อเพลงว่า Want It Take It ต้องการคว้ามันมาอะไรประมาณนี้ VEMLYIE นี่ก็คือเป็นแบบแก๊งเดียวกันกับ 1MILL นะคะ ถ้านัทจำไม่ผิดก็คือเฟี้ยวเหมือนกันเลย งานเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงไปด้วยกันนานๆหนึ่งสองสามอ๋อเป็น audio โอ้ภาพยังสวย Want It Take It บีทชวนสงสัยมากเลยอะ
Motherfucker I'ma blow these racks กูเสียเงินไปเยอะกับแฟชั่นนะและกูไม่เคยโม้ that's facts แต่กูแดก
That's fact
lean กูมี passion นะมึงบอกว่ากูโม้ that's cap ให้มึงมา feel อยู่ใน studio session กูขอจะลอยเมื่อกูอยู่ใน
โอ้
space station บอกให้โลกได้รู้ว่ากูมาจาก Asian
เดินทางกันอยู่ใน map Yeah, you know we get lit it Money I'm pretty เข้ามาอยู่ในเกม but you get it อะไรที่กูนั้นอยากได้ I'ma take it เธอก็รู้วันนี้ว่า
เออถ้าอยากได้ก็ take it อะ
ไม่ take it Friday night I'ma need some wicked These racks กูไปพูอยู่ทะเล Yeah, let's go และเงินในกระเป๋านั้นมันเธอ Get it Outside กูอยู่ใน club Saturday party แล้วพวกกูนั้นอยู่ใน club Gang กู on it I'ma take you back at first party วันนี้มึง try first morning Feel how you feel ในตอนนี้บอกกับพวกมึงไม่ต้องรู้สึกไงต้องลองยาครั้งแรกดูที่อาการจะไม่ตามมึงแตกกูจะกระเป๋าแดงลุยวีแบโลกนี้มันใหญ่ในหัวใจคนมันนั้นแค่เสียงตรงนี้ได้ลืมความเจ็บปวดข้างถนนไม่มีคำว่าชัวร์มึงมาไฟในกันตัวต่อตัวของอยู่ใน
แปลกๆเลยเหรอ
pocket กูบอกให้พวกมึงเข้ามา get it
กูคิดว่าพวกมึงยังไม่ get it I want it I take it man 'cause I made it
อู้
I'm counting on fatty on fatty on fatty People thinking that I'm crazy but really I'm an addict You can check the status Bitch I got bricks in the mattress สาวที่กูควงตอนนี้ she's the baddest เธอบอกกับกูว่าแฟนเก่าเธอไม่
That's
savage She wanna be my main but nobody feel my pain สวัสดีครับพี่วันเมลผมอยากได้ลายเซ็น I know we do not play ให้บอกกูเป็นกันเองเขาบอกไลฟ์สไตล์กูดูแพง
โอ้
yeah แล้วมาจากสุดไม่ขอแม่ Motherfucker I'ma blow these racks กูเสียเงินไปเยอะกับแฟชั่นนะและกูไม่เคยโม้
อ่า
that's facts แต่กูแดก lean กูมี passion นะมึงบอกว่ากูโม้
อู้ฮุกเฟี้ยวจัด
that's cap ให้มึงมา feel อยู่ใน studio station กูขอจะลอยเมื่อกูอยู่ใน space station บอกให้โลกได้รู้ว่ากูมาจาก Asian
เดินทางอยู่ใน map Yeah, you know we get lit it Money I'm pretty เข้ามาอยู่ในเกม but you get it อะไรที่กูนั้นอยากได้ I'ma take it แต่ทุกคนรู้วันนี้ one way ticket Friday night I'ma need some wicked These racks กูไปโพอยู่ทะเล
อู้มันต่อด้วยเสียง VEMLYIE ด้วยเฟี้ยว มากอะ
Yeah, let's go และเงิ ในกระเป๋านั้นมันเบอร์โทรหาเพื่อนก็มาคุยกับ drug dealer พวกเราในคอ get mad painkiller Stuck in the trap เพราะว่ากูนั้นโดน set up มาทนความเจ็บปวดกูไม่อยากจะ wake up บอกกับเจมส์ too king too weak to stay up บอกคนในแก๊งปีนี้
อืม
on the way up ทำงานหนักจนกูนั้นลืมเวลาอยากได้ก็ต้อง get it shit ก็ต้อง get it
ถ้ากูอยากจะได้อะไร I'ma go get it. If I want it, I'ma take it, yeah. มาไกลตอนแรก I couldn't make it กูยังวนอยู่กับสิ่งที่กูเสพติดกูไม่พกแบงค์แค่มาชอบเสพติด
ใครเขาพก20 กัน
เอาบักมา KOT ให้มันได้ drug ว่ากูจะไม่ OD Life is a drug, had to take it slowly,
เออ
yeah.
Take it slowly. That bitch at drugs had to take it slowly และโอเค เนี่ย พอทำ audio ไปแล้วพอ MV ออกก็อยากทำอีกอะแต่เราแบบตั้งใจจะไม่ทำซ้ำนะคะแค่เพลงอย่างเฟี้ยว โอ้ใช่เล่นว่ะ คือนะเคยคิดว่าช่องนั้นอาจจะไม่ทำศิลปินเดิมซ้ำไปซ้ำมานะ เพราะว่า มันจะมีกลิ่นอายของศิลปินคนเดิมอะเนาะ มันจะไม่ได้แตกต่างอะไรแต่แบบ 1MILL ให้นะให้เป็นข้อยกเว้นละกัน <laughs> กูเสียเงินเยอะกับแฟชั่น และกูไม่เคยโม้ that's fact เงี้ยตรงจังหวะตรงเนี้ยโคตรเท่อะเป็นจังหวะที่เราต้องแบบเคียววิวข้างบนแบบเท่นะ มึงบอกกูโม้ that's cap เท่อะเป็น hook ที่ใช้ทั้งสองคนต่อกันคือแบบ smooth มาก เท่อะอยู่ใน studio session กูลอยเหมือนอยู่ใน space station เออไร้แรงโน้มถ่วงไปดี บอกให้ทั้งโลกรู้กูมาจากเอเชียแล้วก็ฟลุปไปใส่ของ VEMLYIE นะคะแล้วรู้สึกแบบน่าชอบไปตรงนี้มากเลยนะ กูคิดว่าพวกมึงยังไม่ get it. I want it, I take it 'cause I made it เท่ว่ะ คอมเมนต์บอก perfect match จริง 1MILL กับ VEMLYIE perfect match มาก เรายังไม่มีโอกาสได้แบบทำเพลงของ VEMLYIE ลงเลยใช่ไหมคะ นัทอาจจะรู้จักเขายังไม่นานนะ แต่นัทคือแบบคิดว่าเขาเฟี้ยวมากและน่าสนใจมาก เหมือนเป็น trap อีกแขนงหนึ่งเลยเนาะ เออนัทอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือแบบอธิบายให้ไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันดูใหม่อ่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ใครอยากฟังเพลงอะไรด้วยกันก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ จะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุด ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย